คุณวิไลลักษณ์เหล่าคงคุณ ดลพรใจกว้างค่ะ และท่านรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยคุณประกรณ์กันนะโอภาสนะคะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณอำนาจโชติทั่วนะคะท่านสาธารณสุขค่ะและก็วงดุริยางค์ขอบคุณนะคะวงดุริยางค์จากโรงเรียนเกาะสมุยนะคะเขาเป็นวงดุริยางค์นะคะแรกมาในชุดไทยนะคะ ใช่ค่ะคุณอสมอำเภอเกาะสมุยขอบคุณมากนะคะมาร่วมกับงานกาชาดค่ะและตามด้วยนะคะขบวน
จะกล่าวเปิดงานโดย คุณอุรสาจินโตนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์น้องๆนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะเป็นการมอบทุนการศึกษาประจำปี 2566 จำนวน 10 ทุนด้วยกันค่ะ
ครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นพิธีการมีความตั้งใจที่จะให้เป็นชุดการแสดงพิธีเปิดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุยประจำปี 2566
ไทย ด้วยใจใสสะอาดกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย
Sehr schön. Ich kann den Bauch nicht mehr einziehen, mach hin, ne?
การดำเนินงานของกลุ่มกาชาดอำเภอเกาะสมุยนะครับว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่เราดำเนินงานผ่านพ้นไปนะครับถัดจากนั้นนะครับก็มีการเชิญธงกาชาดและธงชาติขึ้นเวทีนะครับในส่วนของพิธีการถัดจากนี้ท่านนายอำเภอเกาะสมุยท่านชยพลอินทรสุภานะครับก็จะได้กล่าวต้อนรับ